เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมเฮาก็สิไปในหลักหน่วยบนอีกหนึ่งสูตรนะครับเนาะในสูตรนี้ระยะ บ่ทันได้โดนนะครับบ่ทันยาวเนาะประมาณ7งวดนะครับเนาะหลักหน่วยบน 3 ตัวน่าสนใจมากนะครับเนาะสำหรับในช่วงนี้เพราะว่า มันมีเลขที่สวยๆอยู่นะครับ ในงวดนี้เนาะก็คือ การประมวลผลนะครับในเลขชุดนี้นะครับใช้เลขบ่หลายตำแหน่งนะครับ ก็คือใช้เลข3ตำแหน่งนะครับโอ้ยห้องอีกแล้ว ห้องแงงแงงแงงดีดีน้อยๆนะ15ตัว14นะเดี๋ยว14ตัวนะครับ ในตอนนี้มาหน่อยได้14ตัวนะครับ แต่ยังบ่ทันได้เบิ่งว่ามาแม่จักตัวมาถึงจักตัวนะครับ นะครับ เอานะครับในวันนี้ได้เลขไปสวยอยู่เนี่ยครับเนาะนี่นะครับตัวที่ได้นะครับ การประมวลผลนะครับ ใช้หลัก10ล่าง อันนี้เป็นครั้งที่4นะครับ ครั้งที่4ก็คือเป็น3ตัวครั้งที่4เป็นร้อยครั้งที่4กับหน่วยครั้งที่4 10ล่าง104หน่วย4บวก1คงที่เดินไป3ตัวนะครับ0บวก7ได้7 7บวก6เป็น3บวก1คงที่ได้4 4 5 6 6มาที่หลัก หน่วยบนนะครับ9บวก2เป็น1 1บวก1เป็น2 2บวก1คงที่ได้3 3 4 5 4มาหลักหน่วยบน นะครับ2บวก3ได้5 5บวก6เป็น1 1บวก1คงที่ได้2 2 3 4 2มาที่หลักหน่วยนะ8 5 2นะครับ ในเลขชุดนี้เนาะนะครับ งวดต่อมานะครับ5บวก5นะเป็น0 0บวก2ได้2บวก1คงที่ได้3 3 4 5นะครับ ก็จะได้ไปที่8 6 5งวดต่อมา6บวก9เป็น5 5บวก9เป็น4 4บวก1คงที่ได้5 5 6 7 6ก็มาที่หลักหน่วย บนนะครับ3 5 6งวดต่อมาใน3บวก2เป็น5 5บวก9เป็น4 4บวก1คงที่ได้5 5 6 7 6มาที่หลักหน่วยอีกรอบ2นะครับ สำหรับในงวดล่าสุดนี่นะครับนะ หลัก10ล่างก็เลขขานะครับ ร้อยที่4ก็เลข7หน่วยที่4ก็เลข3 5บวก7เป็น2นะ2บวก3เป็น5บวก1คงที่ได้6 6 7 8 8มาหลักหน่วยเลยนะครับ งวดนี้นะครับเนาะ หลัก10ล่างก็เลข7เนาะ104หน่วย4 7บวก6เป็น3 3บวก5เป็น8 8บวก1คงที่ได้9 0 1เนาะบานจังเลยแบบเลย901นะครับสำหรับ901นะครับ ในเลข ตัวนี้เนาะนะครับ ในเลขหลักหน่วย นะครับหลักหน่วยของเรามี901หรือไม่นะครับเนาะ นี่นะครับ ติดแล้วนะครับเนาะติดแล้วนะครับ นี่ก็คือหลักหน่วยนะครับ เอาละนะครับ หลักหน่วย901นะครับ มาแปลกนะครับ ตัวนี้นี่นะครับเก้านี่เขาแต้มสีไว้ตั้งแต่โดดแล้วนี่นะครับเนาะ เขาแต้มสีไว้ตั้งแต่โดดแล้วเก้านะครับเนาะเก้า นะครับ แล้ววานที่นี่นะครับ ตัวนี้ก็ติดเก้าเลยครับ ติดเก้าเลย เอาหลักหน่วยบนเก้านี่ก็สวยเลย49 59 09 19 29นะครับโอ้โหสวยงามเลยนะครับ สำหรับเลขเก้านะครับ แล้วก็มีเลขศูนย์ด้วยที่ชนนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เด่นมากที่สุดเลยนะครับ ก็คือเก้านะครับ ในหลักหน่วยบนนะครับ เก้านี่เด่นมาถึงเก้าสูตรรองศูนย์เท่านั้นนะครับรองศูนย์รองสองนะครับ นี่ก็คือตัวที่เป็นรองมีอยู่3ตัวนะครับ902นะครับ ในงวดนี้ ที่มี8และ9นะครับ8และ9ก็จะมี9 8 0 2นะครับมีอยู่4ตัวนะครับ9 8 0 2เนี่ย4ตัวนี้เป็นเด่นเลยนะครับ4ตัวเด่นนะครับ ตัวที่มาเด่นนะครับ ก็คือตัวที่มันมาหลายตัวมา ชนมาเยอะนะครับ ตามปกติแล้วนะครับ เลขชุดนี้ถ้าเราจะเอาแต่ตัวเด่นนะครับเนาะมันจะมีเลขอยู่4ตัวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเราเขียนหลายตัวซื่อๆนะครับ เราเพิ่มมาอีก3 5 6นี่ก็เพิ่มมานะครับ ปกติเลขมันจะมีอยู่4ตัวนะครับ ตัวที่เด่นก็คือ ตัวที่มี8นะครับ มี0มี2แล้วก็มี8แล้วก็มี9นะครับ0 2 8 9นะครับ ตัวที่เด่นก็คือ9นะครับ ตัวเดียวเลย0 2 8 9นะครับ9นี่มาถึง9สูตรมาเต็มเลยนะครับ มาเต็ม 9ชนแล้วนะครับนะชนแล้วชน9นะครับ ชอบอยู่นะครับ9ในหลักหน่วยว้ายจะมาห่วงเถอะเนาะ น้ำนี้ มาเบิ้งลูกเบิ้งแม่เพื่อนมันห้องกิ๊กๆอยู่เนี่ยมันไปยังพุ่นน่ะ น้ำนี้ โอ้ยที่นี่ไหม ไปทางไหนบูบัน เอิ้นเท่าไหร่ยังเรียนหนีหา มันรำคาญโลกกันบ่ โลกมันกวนพอนอโลมันหลายโตเลยนะครับกินนมแต่ละเทียเนี่ยโอ้ ครับ นี่ครับเนาะก็เด่น9เลยนะครับ9มาแรงนะครับ มาถึง9สูตร ทั้งหมด9สูตรมี9หมดทุกสูตรเลยนะครับ9มาหมดเลยทุกสูตรเลย นะครับสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ในเลขชุดนี้นะครับ เพราะว่าเลขสวยนะครับ เลขสวยเลขเด่นก็คือเลขตัวที่เฮา ชอบอยู่แล้วนะครับนะประเภทเลข9เนี่ยนะครับเป็นเลขที่สวยที่สุดนะครับ ถ้าได้เลข9ถือว่าโชคแล้วนะครับ โชคแล้วนะครับถ้าเด่น9เนี่ยโอ้โชคเลยนะครับ ถ้างวดได้เลขเด่น9ถือว่าโชคดีมากๆเลยเพราะว่าพยายามอยากจะให้มันเด่น9อยู่มันก็เด่น9จริงๆนะครับ มันก็เด่น9มาแล้วในงวดนี้ นั่นแหละมันจะมี9อยู่ทั้งหมดถึงทั้ง9สูตรเลยนะครับ มี9อยู่ทั้ง9สูตรเนาะนะครับสำหรับในเลขเด่นนะครับ9เนาะ9มี9มี9มี9นะ ตัวที่มี9นะครับ ก็จะมีทั้งหมดถึง9สูตรเลยนะครับ นี่นะครับนะ มี9อยู่ทั้ง9สูตรเลยนะครับ มี9อยู่นะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็เด่น9ตัวนี้นะครับ901นะครับ เลขมันบ่หลายงวดนะครับเฮาก็เลยค่อนข้างที่สิมั่นใจว่า มันน่าจะเด่น9นั่นแหละนะครับ นี่นะครับเล็งไปที่9เลยนะ นี่นะครับ ในหลักหน่วย บนนะครับเนาะติดในเลขชุดนี้เลยนะครับชุดนี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมา มันเป็นแบบนี้ในงวดที่ผ่านมา มันมาทั้ง2ตัวเลย คือมันมาคู่2ตัวบนนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะ นี่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือหลักหน่วยนะครับ นี่นะครับ ตัวที่เราวงสีแดงเนี่ยนะครับ ก็คือ1 3 7 8 9เนี่ยนะครับเนาะตัวที่เราวงเนี่ยครับ1 3 7 8 9นะครับ มันก็มาสัก7 8 9เลย9 7 8 3ตัวเลยนะครับ มันก็จับคู่กันมาเลยนะครับ เพราะว่าเลขมันหลายตัวเลย ถ้ามันชนแล้วนะมีโอกาสที่จะมา2ตัวบนเยอะมากนะครับ เนี่ยครับแล้วเราก็จับมานี่เป็นตัวเด่นตัวรองด้วยนะครับเนาะที่เราจับมานี่ เราเอาตัวรองมาด้วยเนาะ6 7นะบ่เอาเฉพาะตัวที่มี5นะครับ มี5กับ3นะครับ ตัวที่มี7 8นี่เอานะครับ7 8 6 7 8นะครับ3ระดับเนาะ3 step 6 7 8นะครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ ก็มาเลยนะครับ7นี่อยู่ใน step ที่2นะครับ8อยู่ใน step ที่1นี่นะครับ มันเด่นมา8นะครับ8มาถึง8สูตรนะครับเนาะมันก็มา8เลยนะครับ นี่นะครับเนาะ step ที่2ก็คือ7นะครับรองลงไปก็7ก็มาคู่เลยนะครับนี่7 2ตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในเลขชุด step นี้นะครับ step เด่นนะครับก็คือ9นี่นะครับ นี่นะ9นะครับ แล้วก็ step รองก็8นี่เลยนะครับเนาะ8นะครับ step รองนะครับ แต่ว่า step ที่3มันเป็น7ก็จะมี3 7มี3มี5มี6 3 5 6นี่นะครับ ถ้าเลขอยู่1 2 3 4 5 6 7จับคู่กันเนี้ยโอ้โห เข้าบนล่างเลยเข้า2ตัวบนเลยนะครับในเลขส่วนนี้นะครับ มันเคยมาแบบนี้หลายงวดนะครับ เอานะครับ เราก็จะจับไปที่หลักหน่วยเนี่ยเด่น9เลยนะครับ ถ้าเด่น9นะพวกนี้ก็เป็นหลัก10ได้ไหมนะครับ พวกนี้ ถ้ามันจะไปชนหลัก10มันก็ชน2นะครับ ชน2 4 5 8นะครับ2 4 5 8 2 5 8นะครับ2 5 8นะครับ ตัวที่ชนหลัก10บนนะครับ หลัก10บนได้มา3 5 9นะครับ3 5 9นะครับ3 5 9นะครับ3 4 5 9 4ตัวนะครับ3 4 5 9นะครับ3 4 5 9 3 5 9นะครับ ถ้าเอามาเทียบกับตัวนี้เนาะไม่มี4นะครับ แต่ถ้าเป็นหลัก10นะครับ มันจะมี3 4 5 9ก็คือตัวนี้นี่คือหลัก10นะครับ สูตรหลักของเรานะครับ3 4 5 9ชนมา4สูตร1 2 3 4สูตรที่เดินดีคือสูตรนี้นะครับจับเอาหมดทุกตัวเลยได้เลยนะครับ ตัวนี้ สูตร6ตัวนี้เดินดีมากๆนะครับ ตัวนี้สูตร6ตัวนี้เดินดีมาก นะครับ แล้วก็มันจะนะครับเลขปกติแล้วจะจับคู่กันกับชุดนี้นะครับ อย่างนะครับเนาะถ้าเราจับคู่กันนะครับ ปกติแล้วจะเอาชุดนี้นะครับ เอาตัวนี้กับตัวนี้นะครับ สูตร6ตัวกับสูตรที่1เนี่ยนะครับเอามาจับเทียบนะครับเทียบเพื่อจับตัวเด่นในหลัก10นะครับเดี๋ยวเราจะเทียบนะครับ3นะครับเราจะเทียบ3ตัวนี้นะครับ3 4 5 6 7 9นี่เนาะ3 4 5 6 7 9เลขน้อยตัวเป็นสูตรที่ไม่หลุดก็คือตัวนี้เนาะแล้วก็สูตรที่1นี้ก็เดินยาวนะครับไม่หลุดเลยนะครับ5 4 3 2 5 4 3 2นี่นะครับถ้าชน2สูตรนี้จับเป็นหลัก10ได้เลยนะครับก็จะชนไปที่เลข3นี่นะครับ3แล้วก็4แล้วก็5มี3ตัวนะครับนี่นะสวยเลยนะครับสวยงามเลยนะครับ ชนมานะครับ3 4 5 3ตัวนะครับ ก็จะมีอยู่เพียง3คู่เท่านั้นสำหรับเลขบนนะครับก็คือ3 9 4 9 5 9โอ้โห เดี๋ยววาบเลยนะครับเนาะนี่นะครับเลขมาสวยมากเลยถ้ามาแบบนี้เข้าล็อกเข้าทางนะครับถ้ามาแบบนี้นะครับ3 4 5หลัก10จับใส่เลข9นะ3 9 4 9 5 9โอ้โหแจ่ม เสด็จญาติเลยนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะก็เป็นหลักหน่วย3ตัวนะครับมาแล้วนะครับมาแล้วเลข9ของเรามาแล้วนะครับเนาะหามาอยู่โดนนะครับหามาอยู่ตั้งโดนนะครับไม่มีเลข9มาในหลักหน่วยเลยนะครับเนาะนะครับตอนนี้มาแล้วนะครับเนาะมาแล้วนะครับเลข9ของเรามาแล้วนะครับ เลข9ในหลักหน่วยนะครับ ครับเนาะเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเรื่องจำนี้ลาเพื่อนไปเลยเนาะนะครับสำหรับในหลัก10เนี่ยนะครับเนาะค่อนข้างที่จะนี่นะครับสูตรที่มันไม่หลุดก็คือสูตรนี้3 4 5เลยนะครับ3 4 5เลย3 4 5นี่3ตัวนี่นะครับ9ไปอยู่หลักหน่วยโอ้โห3มาอันนี้มาครบเลยนะครับตัวนี้ก็มาครบเลยเอา ถ้าจับแบบนี้มันก็3 9 4 9 5 9เยอะนะครับมันอยู่ในสูตรเดียวกันเลยนะครับเนาะ3 4 5ชนตัวนี้เลยนะครับ9ก็ไปอยู่หลักหน่วยซะนะครับโอเคนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะในหลักหน่วย3ตัวของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้สำหรับคลิปนี้ลาไปเลยสวัสดีครับ